ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองครับนำทุกภาคส่วนร่วมกันปลูกต้นไม้มากกว่า 300 ต้น เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชน เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติปี 2568 ครับ นายชวนินทร์ วงศ์สถิตจิรการ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในกิจกรรมปลูกต้นไม้ เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติปี 2568 ที่วัดไร่ตำบลศาลเจ้าโรงทองอำเภอวิเศษชัยชาญครับ โดยมีพระอธิการนิติพัฒน์อุชุจาโร เจ้าอาวาสวัดไร่ นางสุทธิการวงศ์สถิตจิรการ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอ่างทอง นายกเหล่ากาชาดจังหวัด รองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอวิเศษชัยชาญ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประชาชน นักเรียน นักศึกษาร่วมในกิจกรรมนี้ พร้อมกันปลูกต้นไม้นะครับจำนวน 300 ต้น 6 ชนิด ได้แก่ต้นยางนา ตะเคียนทอง ประดู่ป่า พยอม แดง และพยูงจำนวน 300 ต้นด้วยกันครับ รวมถึงยังร่วมกันปล่อยพันธุ์ตะเพียนขาวอีกจำนวน 200,000 ตัว ทั้งนี้คณะรัฐมนตรีครับมีกำหนดให้วันวิสาขบูชาเป็นวันต้นไม้ประจำปีของชาติ อีกทั้งในวันที่ 5 มิถุนายนของทุกปียังเป็นวันสิ่งแวดล้อมโลก สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอ่างทอง ได้ร่วมกับศูนย์ป่าไม้อ่างทองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติปี 2568 ขึ้น เพื่อสร้างและกระตุ้นจิตสำนึก ให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการปลูกต้นไม้ รวมพลังร่วมมือร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกัน ในการทำประโยชน์แก่ส่วนรวม และเป็นต้นแบบในการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชน ลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศครับ